คุณพี่สู้สู้ไม่ไหวแล้วอยากจะดมนะคะคุณพี่
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
คุณป้าก็อยากจะดม
เนี่ยสวยจริงๆ
สวยมากเนาะเรามีความสุขเนาะ
อือฮึ
เนาะเนี่ยดมดิ
เนี่ย
โอ้หอม
หอมมากทั้งดมทั้ง
โอ้ยหอมละมุน
ทั้งอะไรต่ออะไร
หอมเหมือนเด็กสาวแรกรุ่น
อุ้ย
เด็กอ่อน
เออใช่
อาจริงเหรอ
หอมเหมือนเด็กอ่อน
เด็กแรกเกิดใช่
ใช่
ใช่
หอมเหมือนเด็กแรกเกิดกลิ่นแบบเด็กแรกเกิด
ไหมคะ ไปไปไปกลับบ้านไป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 ทางนู้น สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้นะมาอยู่ที่ไร่ดอกไม้ไม่ใช่สวนผลไม้นะจ๊ะแต่ว่าเรามาเจอดอกไม้สวยมากเลยนี่ทุกคนจ๋าวันนี้เราจะพามาดูอ่าดอกไม้แล้วก็อันนี้ก็คือดอกดันเดเลียนหรือดอกฟันสิงโตที่คุณพี่พี่กัลยาพาไปเก็บนะคะตามไปดูกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามาตามมาพี่น้องจ๋า ดูสิดูสิทุกคนคุณพี่ก็อดใจไม่ไหวค่ะ มันสวยมาก
สวยมากจนพี่ต้องอดใจไม่ไหวต้อง
จนพี่อดใจไม่ไหวมันสวยมา
ต้องเข้ามาไลฟ์สด
ก <laughs> ต้องไลฟ์สดให้เพื่อนๆญาติๆที่บ้านดูนะจ๊ะมันสวยจริงๆ
ใช่ต้องไลฟ์สดให้มาดูด้วยการเห็นด้วยการดูสิ
โอ้
สวยจริงๆ
สวยพี่น้อง
สุดยอดเลยแล้วตัวอะไรเดินมาเนี่ย <laughs> แมว
อุ้ยตัวแมวค่ะ สวยมากทุกคน
นางเสือป่า
พี่จ๋าดูจ้ะ มันเป็นอย่างนี้เลยสวยมากเลยทุกคนดูสิ
สวยเห็นไหมเห็นไหม
สวยสุดๆ พี่น้องจ๋าก็เข้าใจว่าพี่น้องหลายๆคนในกำลังเครียดโควิดเนาะก็พามาดูดอกไม้ออกมานอกเมืองตอนนี้ที่เบลเยียมหรือว่าที่ยุโรปกำลังมีเทศกาลชมดอกไม้ดอกซากุระสีชมพูสีขาวแบบนี้งดงามบานสะพรั่งเต็มไปหมดพี่น้องจ๋าเทศกาลนี้มีให้เช่ารถจักรยานอ่าห้องพักแล้วก็อะไรต่างๆจะบานปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาแค่สองอาทิตย์ก็หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจก็ติดตามปีหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ๋านะรับรองว่าไม่ผิดหวังพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ เราอยู่ที่สวนอะไรคะ
สวนสวนลูกสวนเปค่ะ
สวนลูกแพรสวนลูกแอปเปิลนะคะ วันนี้พามาเดิน
ค่ะ
มันเป็นเทศกาลเขาพากันมาเดินกันอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยสวยงามอลังการ
สวย ดอกอันนี้สวยมาก
นะคะ เป็นป่าเลยจ้ะเห็นไหมจ๊ะ
สวยสวย
สวยค่ะ สวยค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างๆอีกเนาะ ไปกันจ้า
ก็บอก
เป็นไงคะคุณป้าสวยไหมบรรยากาศ
สวยค่ะ อากาศดีดี
สวยคุณพี่กัลยาสวยไหมคะ
ค่ะสวยค่ะยิ่งคุณ
อ่าฮะสวย
โอ
น้องยิ่งสวย
มาก
้ยสวย
สุดเลย
อากาศดีดี
พี่น้องจะอากาศดีอากาศสุดๆค่ะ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 
โอ้ยมีโอกาสมาเที่ยวกันมั่งนะคะ
สวยสุขภาพจิตดีดี
เห็นไหมสวยมากเลย ดอกไม้สวยๆเนี่ยเดินมานี่มีแต่ดอกไม้เด้อทุกคนพี่น้องจ๋าเนี่ย สวยๆนะคะ เนี่ยดอกไม้กำลังบานดอกผลไม้เนาะ เป็นเหมือนภูเขาเป็นเนินขึ้นไปอย่างนี้เลยสวยมากเลยเนาะคุณพี่
เนาะ ค่ะสวยมากจริงๆสวยมากจริงๆต้นมันจะขึ้นแบบนี้เนาะเห็นไหมเอาความสวยงามเอาความ
สวยจริงๆจ้ะนะ เอามาฝากนะจ๊ะ สวย วันนี้พาคุณป้ามาลำบากนะคะ
ไม่ลำบากกับไปเขามากกว่านี้อีก
ต้นดอกไม้สวยมาก
ชอบ
ทุกคนบรรยากาศสวยๆ
อือฮึ
พูดนะ คุณ
โอ้โห
นางงามกับ
เออ
กับคุณพี่กัลยากำลังเดินลงมาแล้วตรงนั้นเป็นโบสถ์เดินกันไปสู้ตายข้างๆอะไรนะ
เอออ่าฮะ
ข้างๆสวนต้นไม้สวนผลไม้ วิวสวยมากหญ้าสีเขียว เนี่ยทุกคนแดดดีทุกคนจ๋า
แดดสีแดง แดดดีเดียเฮียหมู
มอยมาก นี่ค่ะสวยไหมคะนี่ก็คือดอกแอปเปิลนะคะ ว้าวสวยมากเลย
สวยไหม
มาเดินเข้ามาใกล้ๆค่ะคุณพี่ค่ะ
สวยจังสวยจัง
โอ้แม่แม่
สวยจิตสวยใจ
สวย นี่สวยช่อนี้สวยมากโอ้โหสวยจริงๆ
สวยสวยมากเลย
แม่ช่าง
นี่ค่ะ
โอ้โ
งาม
ไปเห็นไหม
ห
มันสวยมันงามระยิบระยับ
โอ้ยชมพู
นี่ดูค่ะ โอ้สวยค่ะทุกคน ชมพูชมพูนะจ๊ะทุกคนพี่น้องจ๋า
โอ้ยละอ่อนแท้
ใช่ไหม
กำลังแบบโอ้
มี
ยดูดูดู
ใช่ไหมสวย
คุณพี่อดใจไม่ไหวขอสักแชะ
ใช่ไหมคะ
โอ้
โอ้สวยค่ะ สวยค่ะ
อันนี้สาวสะพรั่งเหมือนพี่กัลยาเลย
สวยค่ะสวยค่ะ อุ้ยสวย มีความมีความแบบว่าฟอร่ามาก
โฟราสาวสะพรั่งใหญ่
กิ่งนี้ก็สวยค่ะกิ่งนี้
อ่าฮะ กิ่งนี้ก็สวยค่ะ
ตอนนี้สาวใหญ
กิ่งนี้ก็สวยสว่ยทุกกิ่งเลยค่ะ
อ่าสวยทุกกิ่งเลยค่ะ
นี่ค่ะ
สวยกว่าคนนะคะ
สวยกว่าคนก็ทำให้คนสวยขึ้นได้นะคะ
อ่าทำให้คนเสริมบารมีให้สวยกว่าเก่า
โอ้สวยพี่น้อง
สวยก็ถ่ายมาป้าก็ถ่ายไป
พี่น้องสวยมากเลยจ้า แล้วมันก็เป็น แล้วมันก็เป็นอะไรนะ แล้วมันก็เป็นเป็นเป็นแถวเป็นแนวยาวไปสุดยอดเลยจ้ะ
อ้าวกัลยา
คนจ๋าสวยจริงๆนู่นยาวไปถึงนู่นเลยจ้ะ อันนี้คุณป้าก็แบบว่าสุดยอดเลยนะคะ ก็แบบว่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่โอ้โหเสื้อสีแดงเจ๊ดเลยนะคะ
อ่าฮะ โอ้โหสวย อ่าฮะกระดอกสีชมพูของแอปเปิ้ล
กับดอกสีชมพูใช่ไหมคะนี่นี่นี่คุณป้าโอ้โหสวยมากนี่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 สวยสุดๆเลยอ่ะโอ้ยไม่อยากพูดเลยเนาะคิดดูสิเนี่ยถ้าขนาดลูกมันยัง
อือฮะใช่ อือฮะ
ดอก
ดอกมันยังขนาดนี้เนาะถ้า
เออ
ลูกมันคงจะแบบว่า
กัลยาถ่ายกัลยาถ่ายมา
นู่นนะ
ก็ถ่ายคืนไป
นะพากันมาถ่ายพี่น้องจ๋าก็มีความสุขกันเนาะ ฝรั่งเขาจะมาปั่นจักรยานกันนะเนาะแต่พวกเราเดินค่ะดูดูน้องผึ้งน้องผึ้งทุกคน นี่จ้ะโอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยสวยมาก
ไม่บ้ากันไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
อ๋อสวยมีความสุข
อือฮึท้องฟ้าก็สีสวย
ท้องฟ้าก็สีสวยนะคะเข้ากับ
อือฮะ
ท้องฟ้าเป็นใจมากผมบอก
บรรยากาศ เป็นใจมากเลยวันนี้โอ้ยสุดยอด ทุกคนดูสิมันสวยมากจ้านี่ คุณป้าก็โอ้ยหนูออกไปไหนไม่ได้แล้วหนูไปไม่ได้
เสื้อกลางฟ้าเลย
ใช่ไหมคะเนี่ยคุณพี่ก็คุณพี่กระยาก็สุดๆไปเลยค่ะ
สวยสวยอ่าฮะ
นี่ค่ะทุกคนค่ะ
สวย
ใช่ไหมคะ แล้วมันยาวมากเลยโอ้สุดยอดเนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ คอเสื้อเนี่ยฉันพอดีเนี่ยตรงนี้
สวยมากโอ้ย ตรงนี้ก็สวยตรงนั้นก็สวยทุกคน
สวยมาก
สวย
เนาะ
ชีวิตที่ปูพรมไปด้วยดอกไม้
พรมพรมไปด้วยดอกไม้ดูสิดอกตรงตรงพื้นก็มีดอกตรงข้างล่างก็มีดอก
อันนี้ก็สวยเนี่ย
ตรงข้างบนก็มีดอก
อันนี้ก็มีดอก
ตรงนี้ก็มีดอกครับเป็นคนชอบดอก
<laughs> เป็นคนชอบดอก
<laughs> ป้าป้าให้อีกแล้ว
มัดเลย
<laughs> ไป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 
เป็นคนชอบดอก
คุณพี่ออนซอนแล้วบอกว่าอะไรจะป่านนี้คุณพี่บอก
เนาะ
ผู้ชมอะไรจะป่านนี้มีแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนี่ดูดิ
ก็ดูสิเนี่ยเป็นทุ่งเป็นท่าโอ้ยแล้วนี่เขาวัชพืชนะเขาออกดอกเมืองไทยเราเนาะถ้าปล่อยให้วัชพืชขึ้นเขาก็มีดอกสวยงามนะ
ใช่ไหม เนี่ยทุกคนเห็นไหม
เนาะพี่เนาะ
ไทยเราก็ดอกไม้สวย
เนี่ยดอกไม้ก็สวย
อู้
แต่คนทำลายกันหมด
สวย เนี่ยสวยทุกคน
เสียดายเนอะเนาะพูดถึงมันร้อนไงถ้าช่วงหน้าฤดู
เนี่ย
แต่บ้านเรามันร้อน
โอ้ยอันนี้สวยมาก หน้าร้อนอย่างนี้
ที่หัวเราะตัวเองนะคะนั่งอืดเป็นอึ่งอ่างเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเอารูปให้เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะคะว่ามันอืดเป็นอึ่งอ่างยังไง
อันนี้จะผ้าพันคอผ้า
โอ้ ย
ผ้าพันคอมันเล็กแล้ว
ใช่ไหม
ความสวยของดอกไม้มาอึ่งอ่างลงไปเนาะ
เอาผ้าพันคอ ปูแล้วก็นอนนะ
พี่น้องเนี่ยเดินมาเจอดอกเชอรี่ เต็มไปหมดเลยจ้ามันคงจะดก อลังการอลังฉางอลองชองอแลงแฉงพี่น้องจ๋าเต็มต้นเลยหมดเลยจ้าเชอรี่เต็มไปหมดเลย นี่นะเห็นไหม สวยมาก กำลังดอกไม้เนาะ
โอ้ยคุณน้องค่ะ คุณน้องมาดูนี่ เลี้ยวไปทางโน้นไม่ใช่เหรอทางโบสถ์ไม่ใช่เหรอ อันนี้สวยมาก